สวัสดีค่ะนักศึกษาวันนี้เรามาดู grammar นะคะ grammar ในเรื่องการใช้ reported speech ในการเขียนข่าวนะคะ ผู้เขียนจะนำคำพูดของผู้ที่ให้สัมภาษณ์มาเล่าให้ผู้อ่านทราบ วิธีการเล่าทำได้ สอง วิธีคือ หนึ่ง. ยกคำพูดแบบเดิมทั้งหมดมา ในกรณีนี้ต้องใส่เครื่องหมายคำพูดไว้ด้วย และไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรในคำพูดนะคะ ก็คือยกคำพูดแบบเดิมทั้งหมดมานั่นเอง ตัวอย่างนะคะ She said she pitied the birds. It seems they are very hungry because they fly very close to us to draw attention. ตรงนี้ก็คือหล่อนได้พูดว่าหล่อนเนี่ยสงสารนกเหล่านั้นจังเลย เพราะว่าทำไมคะ ดูเหมือนว่าจะหิวมากนะคะ หิวโซ จึงทำไมคะ เพราะว่าอะไร because เพราะว่าได้บินมาใกล้พวกเรามาก ที่จะเรียกร้องความสนใจนั่นเองคือเหมือนกับว่าแหล่งอาหารเนี่ยอาจจะมีไม่ไม่พอที่จะให้เหล่านกเนี่ยได้ได้ลงไปเช่นนกเนี่ยกินปลาใช่ไหมคะ ลักษณะอาจจะเป็นช่วงฤดูที่ไม่มีน้ำก็ทำให้นกเนี่ยต้องบินมาหาผู้คนนั่นเองนะคะ นี่คือใช้คำพูดแบบเดิมทั้งหมดนะคะ ถอดคำพูดของผู้พูดมาบอกเล่า ในกรณีนี้จะตัดเครื่องหมายคำพูดออก และต้องเปลี่ยนคำพูดบางคำซึ่งได้แก่ pronoun นะคะ possessive adjective แล้วก็ tense ของ verb ของผู้พูด ถ้าเราพูดแบบเดิมเราก็คือใช้คำพูดทุกอย่างเหมือนเดิม แต่ว่าเราจะต้องใส่เครื่องหมายคำพูดไว้นี่นะคะ เครื่องหมายคำพูดแบบนี้นะคะ เครื่องหมายคำพูดที่หล่อนพูดเนี่ยนะคะ she ก็คือเธอผู้หญิงพูด พอถอดคำพูดมาเป็นการบอกเล่า จะต้องเปลี่ยนแปลงคำพูดบางคำซึ่งได้แก่ pronoun possessive adjective และ tense ของ verb เรามาดูตัวอย่างนะคะ tense ของ verb ถ้า verb นำเป็น present simple present perfect future tense ไม่ต้องเปลี่ยน tense ให้กับ verb ในคำพูดนั้น แต่ต้องเปลี่ยน pronoun นะคะ ถ้าเป็น present simple present perfect แล้วก็ future tense เนี่ยไม่ต้องเปลี่ยน tense นะคะ ไม่ต้องเปลี่ยน tense ให้กับ verb ในคำพูดนั้น แต่ต้องเปลี่ยน pronoun คือเปลี่ยนสรรพนามนั่นเอง ตัวอย่างนะคะ Miss สุดา นะคะ Miss เวลาออกเสียงเป็นออกเสียงเป็น z Miss สุชา says she is worried by the deteriorating environment in the province นะคะ ในเรื่องของความเสื่อมโทรมเสื่อมสภาพของสิ่งแวดล้อมนะคะ หรือว่าสภาพอากาศต่างๆ ที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ ตรงนี้คือว่าคุณนะคะ คุณสุชาเนี่ย นางสาวเนี่ยนะคะ คุณสุชาเนี่ยทำไมคะ ได้พูดว่าเธอเนี่ยก็คือหล่อนเนี่ย she เนี่ยได้กังวลนะคะ กังวลเกี่ยวกับเรื่องของสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงนะคะ หรือว่ามีการเสื่อมโทรมของ the weather หรือ environment สิ่งแวดล้อมเนี่ยที่จังหวัดนั้นๆ ก็คืออาจจะพูดในเฉพาะเจาะจงของจังหวัดที่คุณสุชาพูดนะคะ ถ้า verb นำเป็น past tense นอกจากจะเปลี่ยน pronoun แล้ว verb ในคำพูดนั้นต้องเปลี่ยนดังนี้ เมื่อสักครู่นี้มีความแตกต่างกันอย่างไรคะ มีความแตกต่างกับการที่ยกคำพูดมาพูดที่ใส่เครื่องหมายคำพูดนะคะ พูดแบบใดก็พูดแบบนั้น แต่ถ้าเวลามาเล่าให้ฟัง ถ้าเปลี่ยน pronoun นะคะ ถ้าเปลี่ยน pronoun ก็คือเปลี่ยนแค่คำสรรพนามนั่นเอง เปลี่ยนแค่คำสรรพนามนะคะ ตรงนี้นะคะ Miz Sucha says ตรงนี้ก็คือ she is นะคะ she is ถ้า verb นำเป็น past tense นอกจากจะเปลี่ยน pronoun แล้ว verb ในคำพูดนั้นต้องเปลี่ยนดังนี้ ถ้า verb นำเป็น past tense นะคะ ซึ่งแตกต่างละ ถ้าเป็นแค่ ถ้าเป็น present simple present perfect future tense เนี่ย ตรงนี้เปลี่ยนแค่ pronoun นะคะ เปลี่ยนคำสรรพนาม แต่ถ้าเกิดว่า verb นำเป็น past tense นอกจากจะเปลี่ยน pronoun คำสรรพนามแล้ว verb ในคำพูดนั้นจะต้องเปลี่ยนดังนี้นะคะ จะมีการเปลี่ยนเพิ่มนะ ถ้าเป็น past tense นะคะ ตัวอย่างนะคะ Miz Sucha said ดูการใช้ประโยคนะคะ I am worried by the deteriorating นะคะ deteriorating environment in the province เปลี่ยนเป็น Miz Sucha said she was worried by the deteriorating environment in the province ดูตรงนี้นะคะ ดูคอมมาตรงนี้ แล้วก็ดูเครื่องหมายคำพูดตรงนี้นะคะ ที่เป็นคำประโยคประโยคคำพูดของคุณสุชาเนี่ย เมื่อเปลี่ยนนะคะ เราก็นำเครื่องหมายคอมมาตรงนี้ออก แล้วก็เปลี่ยนจาก I am ก็คือการก๊อปคำพูดเนี่ยก๊อปคำพูดของของคุณสุชามาพูดว่า เวลาที่ตัวเราพูดเราก็พูดเป็นว่าฉันกังวลนะคะ คุณสุชาพูดว่าฉันเนี่ยกังวลเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะ ความเสื่อมโทรมของสิ่งแวดล้อม ในจังหวัดของฉันหรือหรือในจังหวัดก็ได้ คือตรงนี้เราก็ไม่ทราบว่าพูดถึงที่ใดนะคะ แต่ว่าพอเวลาที่มาเป็นประโยคบอกเล่า คุณสุชาพูดว่า said ตรงนี้นะคะ เราเอาเครื่องหมายคำพูดออก หล่อนเนี่ยนะคะ เรามาเล่าให้เพื่อนฟัง หล่อนเนี่ยเปลี่ยนจาก I am เป็น she was นะคะ I am คือตรงนี้คือเราก๊อปเขาเขามาพูดเราก็พูดเหมือนเราพูดแทนเขาอะแทนเพื่อนอะนะคะ แทนคุณสุชา ส่วนตรงนี้คือคุณสุชาเนี่ยพูดว่าหล่อนเนี่ยได้กังวลนะคะเปลี่ยนจาก I am เป็น she was แล้วก็ worried by เดี๋ยวตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ by uh, the deteriorating environment in the province เนี่ยนะคะลักษณะการใช้ เราต้องมาสังเกตเพราะตรงนี้เป็นเรื่องของ grammar grammar ไวยากรณ์ แล้วก็เป็นไวยากรณ์ในเรื่องของ reported speech ด้วย คือนำคำพูดของผู้อื่นเนี่ยมาเล่าให้ให้ฟัง แนวแนวทางก็จะมีอยู่ สอง แบบนะคะ คือยกคำพูดแบบเดิมมา แล้วก็ถอดคำพูดของผู้พูดมาบอกเล่า เขาเรียกว่าการถอดคำพูดนะคะ แล้วก็มาเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนในเรื่องของสรรพนาม แล้วก็เปลี่ยนในเรื่องของ tense แบบนี้ ตรงนี้มีความแตกต่างว่าถ้าหากว่า verb นำเป็น present simple present perfect หรือว่า future เนี่ยไม่ต้องเปลี่ยน tense ให้กับ verb เปลี่ยนแค่ pronoun นะคะ Miss สุชา says verb นำตรงนี้นะคะ ก็เปลี่ยนแค่ pronoun ก็คือเปลี่ยนจาก Miss สุชาเป็น she เป็นคำสรรพนาม ส่วนถ้า verb เนี่ยเป็น past tense said นะคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้ says นะ ตรงนี้ said แล้วก็อะไรคะ นอกจากจะเปลี่ยนแค่ pronoun แล้วอะ pronoun คือคำสรรพนามแล้วก็ต้องเปลี่ยน verb ในคำพูดด้วย said am ตรงนี้เป็น was นะคะ นี่นะคะ was am I am เป็น she was อันนี้คือสรรพนามใช่ไหมคะ อันนี้คือสรรพนาม สรรพนาม ส่วนตรงนี้เป็นอะไรคะ เป็น verb นั่นเอง เนี่ยสรรพนามนะคะ สรรพนาม แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น ตรงนี้เป็น verb to be ใช่ไหมคะ เนี่ยเป็น verb I am เป็น she was คร่าวๆก่อนนะคะ มาดูตัวอย่างนะคะ direct speech แล้วก็ indirect speech present simple she said I have a cold past tense ขออภัยค่ะ past simple she said she had a cold ตรงนี้นะคะ present continuous she said I am reading past continuous she said she was reading present perfect she said I have got the book past perfect she said she had got the book past simple she said I bought a book past perfect she said she had bought a book past continuous she said I was reading past perfect continuous she said she had been reading future simple she said I will buy a car นะคะ ตรงนี้เป็น would บวก verb นะคะ She said she would buy a car. ตรงนี้ is หรือ are นะคะ going to. She said I am going to buy it. ตรงนี้ was หรือ were going to. She said she was going to buy it. ตรงนี้เป็น direct speech นะคะ ส่วนตรงนี้เป็น indirect speech. พอ indirect speech เนี่ย เราก็จะเป็นการเปลี่ยนนะ เปลี่ยนอย่างลักษณะที่ยกตัวอย่างให้ฟังคร่าวๆ เรื่องของ reported speech ตรงนี้เดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกทีนะคะ ให้เป็นฟังแบบคร่าวๆก่อน เพราะว่าเราจะได้ยินกันบ่อยในการยกคำพูดมาพูด แล้วก็มีใส่เครื่องหมายคำพูดนะ ให้สังเกตตรงนี้ แล้วก็ถอดคำพูดของผู้พูดมาเล่าให้ผู้อื่นฟัง ถอดคำพูดของผู้พูดมาบอกเล่า ซึ่งเราจะได้ยินบ่อยนะคะ ในเรื่องของการฟังข่าวหรือว่าการฟังเรื่องอื่นต่อๆจากผู้อื่นมานั่นเองนะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ